สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Vampire Survivor นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาปลดล็อก พาไปปลดล็อกตัวละครลับนะครับ ชื่อ Minnah นะครับ Minnah Mannarah ก็จะเป็นเหมือนหนูนะครับ หนูหรือเปล่า หน้าตาเหมือนหนูตัวนี้นะครับ ก็เอ่อก่อนจะไปเริ่มนะครับ แนะนำให้ไป unlock ไปปลดล็อกเอ่อ Arcana ตัวหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่ง Arcana ตัวนี้จะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น โอเค จะเป็นตัวนี้นะครับ ชื่อ เอ่อเป็นหมายเลขแปดนะครับ ชื่อ Mad Groove โดยที่ การวิธีการปลดล็อกก็คือต้อง เล่นด่าน Mad Forest และอยู่ให้ได้ถึง สามสิบเอ็ด นาที สามสิบเอ็ด นาทีนะที่นี้ห้ามจบก่อนด้วยนะ คือตอนไลฟ์นะครับ ล่าสุดที่ผมเล่น ผมจบก่อนก็คือฆ่ายมทูตเร็วเกินไปนะครับ ทำให้ไม่ได้ เราต้องมาเล่นใหม่ ไม่ใช่ไลฟ์ล่าสุด ไลฟ์ก่อนหน้านั้นอีกนะครับ เราก็จะได้ Arcana นี้มา ซึ่งความสามารถของตัว Arcana นี้เนี่ย จะทำให้ ทุกๆสองนาที ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสองนาทีนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย มันก็จะดึงของที่อยู่ในด่านทั้งหมดนะครับ มาล้อมรอบตัวเรา ซึ่งวิธีปลดล็อกไอ้การปลดล็อก Minnah เนี่ย มันต้อง เก็บชีส อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะ spawn มอนที่เป็นหนูเนี่ยตัวใหญ่ๆขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเราฆ่าหมดมันก็เราก็จะปลดล็อกตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปที่ ไลฟ์ล่าสุดนะครับ ที่ผมเล่น ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาที่ย้อนหลังไลฟ์นะครับ ก็ เปิดต่อง่ายๆอย่างนี้เลย จะเห็นเมาส์ผมนะครับ อันนี้คือ Mad Groove นะครับ คือ Arcana ที่เราต้องใช้นะ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยของมันจะแบบรืด มาล้อมรอบตัวเรา แล้วก็สังเกตนะครับที่ซ้ายล่างที่เมาส์ผมชี้เนี่ย มันจะเห็นชีสอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ไอชีสชิ้นนี้แหละนะครับ ผมลืมพูดไปนิดนึงนะครับ ด่านที่ ลงมาเล่นก็คือด่าน Dairy Plant นะครับ เป็นด่านที่สามนะครับด่านที่สามแล้วก็เราต้องเก็บชีสชิ้นนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บแล้วเนี่ยมอนมันจะ spawn ลองดูครับ แล้วก็แต่ไม่ไม่แนะนำให้ทำตั้งแต่เริ่มเกมนะเพราะว่า damage เราอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ <coughs> แล้วเราเราสู้ไม่ไหวเราก็อาจจะตายได้อะไรเงี้ย เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีมอนมา spawn นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฆ่าหมดนะครับ เลื่อนเป็น ก็ฆ่าให้หมดนั่นแหละนะครับฆ่าจนหมด จริงๆถ้าเกิด ได้ยินเสียงเกมมันจะมีเสียงปลดล็อกอะเสียงเหมือนเราทำอะไรสำเร็จสักอย่างนะครับ ขึ้นมา แล้วเราก็ไปดูที่ อ่า อ่ะกลับ ออกมาออกมาได้เลย แล้วก็กลับมานะครับ ที่หน้าเลือกตัวละครก็จะเห็นว่านี่ตัวละครเพิ่มมานะครับ ก็ปลดล็อกใช้เงินปลดล็อกเหมือนปกตินะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ